ก็ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ รวมถึงอาจารย์ทุกท่านท่านทุกท่านด้วยนะคะเอ่อวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของนโยบายสิบด้านของเราก็ด้านที่สิบก็เป็นอีกหนึ่งหลักการสำคัญของเราที่ จะต้องพึงทำแล้วก็มันอาจจะไม่จบสักทีเดียวนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ย การถูกไล่รื้อของในที่ดินของรัฐ โดยการที่มีการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ต่างๆ ที่รัฐ ได้ได้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เยอะมากพอสมควรโดยเฉพาะที่ดินของการรถไฟนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ไม่น้อยกว่า สามร้อย ชุมชนที่กำลังจะต้องดำเนินการอยู่นะคะ แล้วก็เป็นมาตรการที่ระยะยาวที่อาจจะต้องมีการผลักดันสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะสำหรับคนจนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะคะ รวมถึงกลุ่มเปราะบางต่างๆใน ของประเทศไทยเราด้วยนะคะ ซึ่งนโยบายตัวนี้มันก็ครอบคลุมตั้งแต่เหนือจดใต้นะคะ ทุกภาคนะคะที่มีการถูกไล่รื้อตรงนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยขั้นพื้นฐานเราเนี่ยเป็นสิทธิ์ในหลักสำคัญในการทำงานของเราด้วยนะคะ ในเรื่องของการ ที่เราจะต้องผลักดันที่ดินของรัฐต่างๆนะคะ ในเรื่องของ การทำที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและเป็นธรรมนะคะ แล้วก็ทั่วถึงด้วยนะคะ ตรงนี้การแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยตรงเนี้ย ของผู้มีรายได้น้อย หรือว่าคนจนเมืองเนี่ยก็จะต้องได้รับการแก้ไขด้วยนะคะ เช่น เราก็จะผลักดันในเรื่องของการจัดสรรที่ดินให้รัฐให้ให้คนจนอย่างเป็นธรรมนะคะ โดยรัฐจะต้องสนับสนุนนะคะ ในการทำงานตรงนี้นะคะ รัฐควรจะผลักดันที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่ปล่อยทิ้งร้างนะคะ ทั้งหมดนี้มาให้กับจัดสรรให้กับคนจนนะคะ เช่นที่ดินสาธารณะต่างๆ ทุกประเภทนะคะ แล้วก็รวมถึงที่ดินของการรถไฟด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นข้อเสนอเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของอายุสัญญาของการทำการเช่าที่ดินทั้งหมด อาจจะต้องมากกว่า สามสิบ ปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่เรารับรู้ก็คือของการรถไฟเนี่ยเราได้ระยะสัญญาเช่าอยู่ที่อายุ สามสิบ ปีซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ โดยเฉพาะคนจนที่มีรายได้น้อยที่อยู่ในที่ดินของของรัฐต่างๆเนี่ยควรจะมีการอายุสัญญาเช่ามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ ในการทำตรงนี้นะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคนะคะ การแก้ไขในเรื่องของงบประมาณการพัฒนาโครงการนะคะ งบประมาณโครงการที่รัฐสนับสนุนลงมาถามว่าถ้าปัจจุบันนี้ในเรื่องของค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูง วัสดุอุปกรณ์ในการพัฒนาโครงการต่างๆเนี่ย มันจะมีราคาที่สูงมาก ซึ่งงบประมาณที่รัฐสนับสนุนให้กับคนจนที่จะต้องสร้างชุมชนใหม่ๆเนี่ย ไม่เพียงพอกับการพัฒนาชุมชน ซึ่งบางที่บางโครงการสมาชิกอาจจะต้องสมทบเงินระดมทุนของตัวเองในการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อให้อยู่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อเสนอหนึ่งที่ทางรัฐบาลควรจะต้องปรับปรุงนะคะในเรื่องแล้วก็สนับสนุนงบประมาณลงมาให้เพียงพอกับคนจนนะคะ ที่ในการทำพัฒนาโครงการใหม่ในระบบโครงการบ้านมั่นคงผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางนะคะ อันที่สามนะคะก็เรื่องของการหยุดการไล่รื้อนะคะ รัฐควรจะยุติทุกการไล่รื้อต่างๆและเจรจากันอย่างสันติโดยเฉพาะชุมชนที่ถูกไล่รื้อนะคะในที่ดินของรัฐด้วย ผลกระทบตัวนี้มันจะนำมาสู่ความเดือดร้อนนะคะ ที่คนจนเราไม่สามารถจะไปต่อรองได้พอปัญหาสุดท้ายที่สุดตัดสินแล้วคนจนคือผู้แพ้บางท่านบางชุมชนอาจจะต้องถูกดำเนินคดีบังคับคดีนะคะถูกจับติดคุกเนื่องจากว่าไม่ทำตามที่รัฐต้องการนะคะเพราะฉะนั้นกฎหมายข้อนี้ก็สำคัญในเรื่องของการเยียวยา ในเรื่องการที่ทำให้ คนจนผู้มีรายได้น้อยรายได้น้อยเราเนี่ยถูกตัดสินปัญหาว่าเราผิดเข้าไปบุกรุกในที่ดินของรัฐหรือเอกชน ซึ่งพวกเราคนจนถามว่าที่ดินในชุมชนแออัดนะคะในเมือง เราไม่ใช่ผู้บุกรุกนะคะเราเป็นผู้บุกเบิกในพื้นที่เราเป็นคนนำความเจริญเข้ามานะคะแต่สถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าในคนจนในเมืองไม่มีนะคะรัฐก็จะไม่สามารถพัฒนาโครงการต่างๆนำความเจริญเข้ามาสู่ในเมืองได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเราจะขอบอกได้เลยว่า เอ่อการที่เรามาดูแลแล้วก็เรียกร้องในเรื่องต่างๆเนี่ยรัฐควรจะเล็งเห็นคุณค่านะคะว่าในการทำงานของการดูแลภาคประชาชนเราเนี่ยมันสำคัญมากนะคะกับกลุ่มเปราะบางของผู้มีรายได้น้อยในคนในเมืองอย่างเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยซึ่งของโครงการบ้านมั่นคงเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ดินซื้อหรือว่าที่ดินเช่าของรัฐนะคะ สิ่งที่ตามมาปัญหาก็คือเรื่องของภาษีและสิ่งปลูกสร้าง อันนี้มันเป็นปัญหามากเนื่องจากว่าคนจนเราเสียเงินซื้อแล้วเสียค่าเช่าแล้วก็ต้องมาเสียที่ดิน ซึ่งเราขอเสนอเลยนะคะว่าในการที่รัฐเก็บภาษีในเรื่องของที่ดินแปลงรวมเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ระยะยาวสำหรับคนจนเราเพราะว่าที่ดินแปลงขนาดใหญ่ตัวเลขก็จะสูงซึ่งบางที่บางท่านบางโครงการเช่าแล้วยังไม่ได้อยู่ยังไม่ได้ทำโครงการแต่ต้องเสียภาษี มันเป็นปัญหาที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างแรงนะคะเพราะฉะนั้นข้อเสนอเราในเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เสียไม่ใช่ว่าเราดื้อไม่เอา เรายอมเสียแต่เราขอเสนอให้เก็บเป็นภาษีแปลงย่อยเป็นรายบุคคลเป็นเฉพาะที่อยู่อาศัยนะคะขอบคุณค่ะ